สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักใน 15 วันของคุณนะคะ ชาวลัคนามิถุนคือผู้ที่ทราบเวลาเกิดชัดเจน เช็คลัคนาแล้วอยู่มิถุน ส่วนใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนก็สามารถใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนได้แก่ ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่มิถุนก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยว่าสถานการณ์ความรัก 15 วัน 7-15 วันของชาวมิถุนจะเป็นเช่นไร ชาวมิถุนค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Take your power back นำพลังของคุณกลับคืนมา คุณกำลังมอบอำนาจให้ผู้อื่นควบคุมความรู้สึกของคุณ ความสุขของคุณควรขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้น You are giving someone control over how you feel. Your happiness should only depend on you. อาจจะทุ่มเทความรักให้กับความสัมพันธ์มากเกินไป หรือความรู้สึกที่คุณมอบให้กับคนที่รักนะคะ หากความรักเป็นความไม่สมดุลหรือการที่คุณทำให้คนคนหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะควบคุมคุณได้ หรือสามารถที่จะออกคำสั่งกับคุณได้ บอกให้คุณไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ ให้อำนาจกับคนที่รักแต่พอดีนะคะ คุณจะได้ไม่เหนื่อย Past life ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับคนรักในอดีตหรือชีวิตที่ผ่านมา คุณเคยรู้จักกับคนคนนี้มาก่อน เขาเป็นเนื้อคู่จากชาติที่แล้ว เพราะเป็นเช่นนี้ คุณจึงรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมความรักหรือความปรารถนา รู้สึกผูกพันมากเกินกว่าคนที่เพิ่งพบกันนะคะ ให้คุณควบคุมให้ดีนะ เพราะเราอาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้ ถ้าอยู่กับปัจจุบันขณะเถอะค่ะนะ ถึงจะเป็นคนรักในอดีต แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่บุญกุศลที่ทำร่วมกันมา หากคู่ใดวิบากกรรมมากกว่าบุญกุศล ก็จะทำให้คุณนั้นเหน็ดเหนื่อยในช่วงที่รับใช้วิบากกรรม ต้อง balance ให้ดี ความสัมพันธ์จะได้ไม่กลายเป็น toxic นะคะ They are the one พวกคุณคือหนึ่งเดียวกัน คุณได้พบกับคู่รักที่คุณตามหาแล้ว คุณได้พบเจอแล้วกับคนรักที่เป็นหนึ่งเดียวนะคะ เป็นหนึ่งเดียวกัน You are one and only ไพ่ใบต่อไปค่ะ Nothing has gone wrong. Trust the process. This connection is divinely timed. ไม่มีอะไรที่ผิดพลาด เชื่อถือความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างเลยถูกกำหนดไว้แล้ว ถูกกำหนดเวลาไว้เป็นอย่างดี Letting go การปล่อยวางค่ะ หากเขาทำให้คุณสับสนมากกว่าสบายใจในตอนนี้นะคะ คุณจำเป็นจะต้องประเมินการเข้าถึงคุณของเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็ให้คุณมีขอบเขตนั่นแหละนะ อย่างที่บอกนะคะ ใต้สำรับค่ะ <laughs> balance จำเป็นต้องมีสมดุลที่ดีระหว่างความใกล้ชิดทางกายภาพอารมณ์และจิตวิญญาณ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยั่งยืน ก็ขอให้คุณ balance ให้ดีนะ ชาวมิถุนนะคะ ให้ความรักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต เรามาดูกันเลยว่ามีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุน จะใช้ไพ่ Oracle สำรับนี้นะคะ Situation Love Oracle Deck ดูกัน ชาวมิถุนค่ะ ความรักของคุณในระยะนี้ Not enough lacking confidence ขาดความมั่นใจ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ต้องการความรักมากเกินไปทั้งๆที่รู้สึกไม่เพียงพอ ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานของ hunger ได้นะคะ ผู้หิวโหย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่เพียงพอ ไม่พอหรือไม่ดีพอ เป็นความรู้สึกที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่มีความมั่นใจว่าจะได้เป็นคนรัก ไพ่ใบต่อไปก็ยังเป็นในเรื่องของ self worth value time to heal shadow work ชาวมิถุนอะไรกันทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ขอให้คุณใช้ชีวิตด้วยความภูมิใจในตัวเองนะ ความคิดของคุณกำหนดอนาคตของคุณ ไพ่ใบต่อไป New Beginning Coffin นี่เห็นไหมคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเริ่มต้นใหม่นะ เราทุกคนล้วนมีสิ่งดีๆ ซ่อนอยู่ในตัวเองค่ะ การที่คุณยังหาไม่เจอไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะ Sunglasses Stalker Stalking คนที่ชอบส่องดูคุณมองคุณหรือคนที่ชอบใส่แว่นตา คนที่เป็นนักสืบสืบส่องนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวมิถุนเองก็ได้นะ คุณอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองกับความรักครั้งนี้ แล้วก็อาจจะทำได้เพียงแค่ส่องดูคนรัก Cupid Arrow ไพ่ใบนี้กามเทพแผงศรรัก คุณมีคนที่เขาตกหลุมรักคุณอย่างจัง ในขณะที่คุณอาจจะยังไม่มั่นใจกับตัวเองนะ ใต้สำรับค่ะ ไพ่การออกเดท เดทออนไลน์ meeting someone new อาจจะเป็นรักทางไกลหรือโซเชียลมีเดียเนาะ โอเค เรามาดูกันเลยที่ไพ่ทาโร่ค่ะ สถานการณ์ความรัก 7-15 วันของชาวมิถุน เดี๋ยวเรามาเปิดใบกลางกันก่อน ชาวมิถุนเป็นยังไง โอ้ The Empress คุณเป็นที่รักนะคะ ไพ่อีกฝั่งหนึ่งเป็น Page of Wands คนที่มี passion นะคะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น คุณอาจจะกำลังดิวกับคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆเลยนะ หรืออาจจะเป็นวุฒิภาวะก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของอายุเนาะ แต่พลังงานของคุณนั้นเป็นที่รักนะคะ The Empress นะ เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างเลย คนที่เพียบพร้อม คู่ควรที่จะเป็นที่รักของใครสักคนหนึ่ง คุณมีดีนะ คุณมีดีมากๆเลยนะคะ ชาวมิถุน เอาล่ะ เรามาดูกันซิว่าอย่างไรนะคะ สถานการณ์ ไพ่ใบแรก Knight of Pentacles ไพ่ Knight of Pentacles ความรักที่ก่อเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่ใช่เป็นรักใหม่แบบ New Love นะคะ แต่เป็นความรักที่ยังไม่ได้ commitment แต่พูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว รู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ความรักที่ต้องการพัฒนาไปต่อ Two of Pentacles ค่ะ ความรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ ความรู้สึกสับสน รู้สึกกังวลคิดมาก คิดมากวนไป เด็กถือดาบไพ่การตามส่องตามดู คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับคนที่เขาชอบมองดูคุณอยู่ทางโลกออนไลน์มากกว่านะคะ คนที่รู้สึกว่าเป็นลักษณะของคนที่ดื้อๆหน่อย แล้วก็เป็นคนที่มี passion ในตัวเองสูง มีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์มากๆนะคนคนนี้นะคะ Four of Pentacles ความหึงหวง เพราะลักษณะเขาเป็นเช่นนี้นะ เลยมีความรู้สึกหึงหวง หวงแหน ในตอนนี้เนี่ยความหึงหวงบางครั้งบางทีกับความสัมพันธ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานที่ไม่เชิงว่าจะเป็น negative นะคะ แต่ไม่ positive แน่นอน ไม่เป็นบวกแน่นอนกับความสัมพันธ์ ในเรื่องของความหึงหวงนั้น ตัดความไว้วางใจออกไปได้เลย ถ้าคุณไว้วางใจกันมากพอจะไม่มีการหึงหวง แต่ถ้าหึงหวงแบบนิดๆหน่อยๆ พอน่ารักน่ารักนะคะ โอเค แบบนั้นเป็นไปได้นะ พอเป็นไปได้ พอคุยพอเคลียร์กันได้ แต่ความหึงหวงที่เริ่มจากเล็กๆน้อยๆ แล้วถ้านานไปนานวันไป กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ นี่อ่านไพ่ตาม guideline ด้วยนะคะ จะหึงหวงกันขนาดไหน แต่ก็ให้อยู่ในความพอดีเนาะนะคะหนึ่งถ้วยรักแท้ คุณได้ความรักไปนะ รักแท้ค่ะหนึ่งถ้วย รักที่ไร้เงื่อนไข คุณจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย ชาวมิถุน Judgment ค่ะ การป่าวประกาศ โอ้โห เป็นความรักแบบ love bombing หรือเปล่าเนี่ยนะ อยากจะป่าวประกาศหึงหวงนะคะ คนนี้เป็นของฉัน อยากจะให้โลกรู้ อยากเปิดตัวนะ ใจเย็นๆนะคะ พลังงาน Two of Pentacles เนี่ย ออกมาในตำแหน่งของสถานการณ์นั่นแปลว่า พฤติกรรมเช่นนี้ต่อให้รักนะคะ อาจจะทำให้มีความรู้สึกลังเลใจได้นะ ไม่ว่าคุณหรือคนที่คุณกำลังคบหาอยู่ด้วยในตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ บางครั้งนะปล่อยไปบ้างเถอะนะ ปล่อยไปบ้างนะคะ ไพ่ Knight of Wands ไพ่ของการเดินทางการ take action ในตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่า กลายเป็นสถานการณ์ของคนรักชาวมิถุนน่ะ อาจจะอยากที่จะชะลอค่ะ นี่ มาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคและปัญหา นั่นแปลว่าเขากำลังคิดวนๆชะลอดูไปก่อน เขาอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดูวาบหวามหรือหวือหวาในตอนแรกเนี่ย ความสัมพันธ์ที่ กำลังจะไปได้ดีนะคะ อาจจะลดลงได้ เพราะบางครั้งการที่เปิดตัวอย่างรวดเร็วนะคะ ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีความมั่นใจอะไรมากมายนะ เป็นดาบสองคมนะคะ ไพ่ Five of Cups ค่ะ อาจจะรู้สึกน้อยใจนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวมิถุนนะคะ หรือคนที่คุณรักนั่นแหละ ถ้าเป็นชาวมิถุนเองที่น้อยอกน้อยใจคนรักที่คนรักอาจจะยังไม่เปิดตัวนะคะ แล้วมีพลังงานของความน้อยใจขึ้นมาเนี่ย อีกคนนึงลังเล อีกคนนึงน้อยใจเนี่ยนะคะ เป็นความรักที่ไม่มีวุฒิภาวะเลยนะ จะต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะ ในขณะที่คนรักของคุณก็อาจจะยังไม่ได้ออกตัวแรงอะ่ะ แล้วเกิดทั้งความหึงความน้อยใจความดื้อดึง อยากจะให้โลกรู้ แล้วเขายังไม่ทำอย่างที่คุณปรารถนานะคะ ให้คุณ ดึงพลังงานความน้อยใจนี้กลับมาที่ตัวคุณเลยนะคะแล้วเติมเต็มที่ตัวเองก่อนนะอย่าเพิ่งรีบมีความรักเพื่อจะหาใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายหากคุณปรารถนาคนที่เป็นคนรักคุณให้ทันวันเทศกาลให้คุณพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่านี่ใช่ความรักหรือเปล่า คุณน้อยใจเขาเรื่องอะไรทั้งความรักที่เกิดขึ้นนะคะความหึงหวงที่มีอยู่พลังงานทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีสิ่งใดน่าเป็นกังวลเลยแต่กลับมีไพ่ความกังวลใจขึ้นมาฝั่งหนึ่งกังวลใจฝั่งหนึ่งลังเลชาวมิถุนจะต้องมีวุฒิภาวะในความรักมากขึ้นนะคะไม่ต้องน้อยใจนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะความรัก step by step นะค่อยๆก้าวช้าๆนะคะมันจะมั่นคงนะคะ Chariot คนรักคุณอาจจะอยู่ทางไกลเป็นไพ่ชาวราศีกรกฎ เขาวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะความคิดที่เขาคิดอยู่เนี่ยอยากมาหาคุณอยากจะเดินทางมาหาแต่อาจจะติดปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ยังมาไม่ได้นะคะจึงทำได้เพียงพูดคุยกันแล้วก็มีเกณฑ์ด้วยว่าหากนัดกันแล้วนะคะในเรื่องของการมาพบมาเจอกันนะในช่วง vacation วันหยุดใดๆต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ว่าเขาจะมานะคะเตรียมตัวแล้วด้วยนะ ในตอนนี้นะคะก็พูดคุยกันไปก่อนอาจจะพูดคุยวางแผนกันคุณอาจจะได้เจอเขาแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้ คนรักของคุณเขาอาจจะไม่ชอบ take action อะไรมากเนี่ยเพราะพลังงานของ Nine of Pentacles นะคะเป็นคนที่ชอบค่อยเป็นค่อยไปเขาจะไม่ได้ทำอะไรวู่วามเหมือนอัศวินไม้เท้ากับอัศวินดาบนะคนรักของคุณเขาเป็นคนที่ชอบอะไรแบบช้าๆแต่มั่นคงน่ะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นแหละใจร้อน มากเกินไปโฟกัสมากเกินไปอะนะ เรามาดูกันนะคะไพ่แต่ละใบอยากบอกอะไรชาวมิถุนค่ะ Nine of Pentacles อยากบอกอะไรชาวมิถุน Four of Swords การหยุดนิ่งนะคะการพักเนี่ยคุณเห็นไหมแปลว่าคุณโดนคนรักโฮเอาไว้แล้วล่ะนะคะหรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองนะที่โฮคนรักเอาไว้แล้วหยุดก่อนพักก่อนเลยเบรกก่อนนะคะให้นิ่งๆก่อนนะนิ่งๆไว้ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะคุณอาจจะมีคนรักที่หน้าตาดีเนี่ย The Star เลยนะเลยทำให้เป็นพลังงานของความหึงหวงความหวงแหนคุณอาจจะอยากเปิดตัวเขากับโลกเลยอยากให้รู้ว่าคนนี้เป็นของฉันอะไรเช่นนั้นนะคะหรืออาจจะสลับกันก็ได้นะอาจจะเป็นชาวมิถุนเองนะคะที่โดนคนรักกดดันในเรื่องของสถานะอะไรประมาณนี้นะเพราะความหน้าตาดีความโดดเด่นนะคะต้องการให้คนรัก take action อยากให้เขามาหาอย่างรวดเร็วจริงๆแล้วจะสมหวังนะคุณจะสมหวังนะคะแต่ว่าเขาจะไม่ได้ใช่คน take action แบบรวดเร็วนะคะ อาจจะทำอะไรเชื่องช้าสักนิดหนึ่ง Two of Pentacles ค่ะไพ่สองเหรียญอยากบอกอะไร King of Wands คนที่ทำงานเก่งนะคะคนที่มี passion ในการทำงานสูงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะเขาอาจจะทำงานอยู่กับการแก้ปัญหาหรือเป็นที่ปรึกษาก็ได้เพราะว่าไพ่5ดาบเป็นไพ่ของการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันนะคุณอาจจะน้อยใจเขาที่เขาโฟกัสในเรื่องงานมากกว่าคุณคุณอาจจะรู้สึกลังเลว่าเขาจริงจังกับคุณหรือเปล่าทำไมเขาไม่เปิดตัวทำไมเขาถึงไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะคะอาจจะทำให้มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันแต่คนรักของคุณนะชาวมิถุนเขามั่นคงนะคะ ชาวมิถุน ถ้าอาการนี้เป็นคุณนะ เหมือนพลังงานของคนที่ขาดความอบอุ่นเลยอะ <laughs> นะคะ ในตอนนี้ชาวมิถุนอาจจะรู้สึกต้องการก็ได้นะ ต้องการความรักนะคะ โหยหานะคะ แต่พลังงานการโหยหาหึงหวง เป็นพลังงานที่ไม่ positive เลยนะคะ ไม่ค่อยจะ healthy เท่าไหร่เลยนะ ชาวมิถุนนะ ตั้งสตินะคะ เด็กถือดาบอยากบอกอะไรคะ เด็กถือดาบ โอ้ สามดาบ น้อยใจความดื้อ น้อยใจ มีทั้งความดื้อความน้อยใจ ความรู้สึกผิดหวัง อกหักเจ็บช้ำ หัวใจแตกสลาย คนรักของคุณเขาเย็นชาเนาะ นะ คนรักของคุณก็จริงๆเขาไม่ใช่ลักษณะของคนที่เพิ่งเป็นกับคุณหรอก นี่คือตัวตนของเขาเลยนะคะ ถ้าคุณรักเขา คุณเข้าใจเขาเถอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงทางด้าน mindset ของคุณด้วยนะ ไม่ใช่ว่าชาวมิถุนทำดีทุกๆอย่างแล้วคนรักของคุณไม่สนใจนะคะ ไพ่ไม่ได้บอกแบบนั้นเลย แต่ในขณะที่พลังงานมาขยายเด็กดื้อเนี่ย เด็กถือดาบ แล้วเสียใจกับคิงถือดาบ อะไรคะ เขาทำอะไรคุณ <laughs> เขาทำอะไร เขาทำงาน แล้วก็ทะเลาะ คุณก็ทะเลาะกับเขาเหรอ หรือคุณเป็นเด็กดื้อ อยากได้ความรัก เลยปฏิเสธเขา ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ ไม่มีไพ่สถานการณ์อะไรที่เขาทำอะไรลับหลังคุณเลย ไพ่ขยายออกมามีแต่ไพ่ของความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็คนที่มีความจริงจัง อยากประสบความสำเร็จกับเป้าหมายในชีวิตเนี่ย King of Swords กับ King of Pentacles คนรักของคุณเขาอาจจะงงก็ได้นะว่าคุณเป็นอะไรเนี่ย ได้นะคะ 1เหรียญ อะไรคะเนี่ย อะไรชาวราศีมิถุนมีอะไรให้คุณงอนคนที่รักบ้าง คุณเป็นที่รักเนี่ย 1เหรียญด้วยนะคะ คนที่มีค่า คนที่เลอค่า คนที่ดีต่อใจ การเริ่มต้นใหม่ เอาเป็นว่าชาวมิถุน เปิดไพ่แค่นี้นะคะ บอกอย่างเดียวเลยว่าความรักเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการที่คุณจะต้องอยู่ตัวติดกัน หรือว่าการที่เขาจะต้องใส่ใจ ทุกๆอย่างจะต้องเป็นคุณเป็นโลกทั้งใบแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ให้ความรักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะชาวมิถุน คุณจะต้อง เปลี่ยนมุมมองของความต้องการอยากได้ความรักจากคนรักมากเกินไปจนคุณอาจจะน้อยใจเขาหรือหึงหวงเขาหาเรื่องทะเลาะกับเขา มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในความคิดคุณปะปนลวนเลไปหมดเลยทั้งๆที่1ถ้วย1เหรียญคุณได้ความรักมาเต็มๆนะเขารักคุณคนเดียวนะคะ ไม่มีไพ่ไหนเลยที่คนรักของคุณเขาทำอะไรรับลวงพลางนะไม่มีเลยนะ ไพ่ที่ออกมาที่เป็นประเด็นปัญหาคือไพ่ออกมาซ้อนจากตัวคุณทั้งนั้นเลยนะคะ แก้ปัญหาที่ตัวเองเลย เดี๋ยวจะทำยังไงดีเนี่ย <laughs> นะคะ ชาวมิถุน โอเค อ่านไพ่ก็กังวลว่าจะ เผลอดุคุณนะ พลังงานนี้น่ะ ไม่ใช่เป็นพลังงานที่ดีนะ ถ้าเป็นพลังงาน feminine ก็เป็น feminine แบบ toxic feminine น่ะ คุณกำลังทำให้คนรักเหน็ดเหนื่อยกับคุณน่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสี่เหรียญอยากบอกอะไรสี่เหรียญค่ะ จริงๆสี่เหรียญก็คือความหวงแหนอยู่แล้วเนาะยิ่งรอคอยนานวันยิ่งหวงแหนรักคนรักมากๆสุดสวัสดิ์ขาดใจเลยนะคะเนี่ยแล้วคุณเป็นที่รักคุณก็เป็นที่รักเขารักคุณคุณรักเขาต่างคนต่างรักกัน1ถ้วย2ถ้วยนะคะ The Hangman ในตอนนี้อยู่ในช่วงของการรอคอยนั่นแหละนะเพราะรอคอยต้องรอคอย อาจจะเป็นความกลัวนะคะกลัวที่จะสูญเสียก็เลยหึงหวงนะ1ถ้วยอยากบอกอะไรค่ะ พลังงาน Seven of Wands ความพยายามนะคะคนรักของคุณเขาก็พยายามอยู่แล้วทำงานหนักมากๆเลยอ่ะดูสิคะ10ไม้เท้ากับ7ไม้เท้าทำงานหนักมากแล้วก็พยายามมากๆเลยนะคะพยายามในเรื่องของการ balance เวลานะเป็นไปได้นะคะเนี่ยมีแต่ในเรื่องการงานคนรักคุณเขาทำงานหนักมากเลยนะคะเป็น working เลยนะ working man working woman เลยนะคะเนี่ยหลังจากที่คุณอาจจะไม่รู้คุณอาจจะคิดว่าเขาแอบซ่อนอะไรไว้ไหม7ดาบแล้วคุณดูสิ นี่คือความหนักเหนื่อยของการงานสิ่งที่เขากำลังพยายามอยู่นั่นแหละนะคะเขาอาจจะเหนื่อยมากกว่าที่คุณรู้นะมากกว่าที่เขาพูดออกมาเขาบอกคุณว่าเขาโอเคเขาไหวไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณดูนะคะ10ไม้เท้าคือคนที่แบกภาระเอาไว้เต็มบ่าเลยเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะเขาคงไม่อยากให้คุณไม่สบายใจเนาะเพราะดูอาการของคุณในตอนนี้แล้วเนี่ยถ้ายิ่งบอกในเรื่องงานที่รู้สึกว่าจะหนักเหนื่อยอีกเนี่ยคุณน่าจะมีอาการไบโพล่าขึ้นมาเลยแหละนะคะ เพราะชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นธาตุลมเป็นอะไรที่รวนเลอยู่แล้วแปรปรวนอยู่แล้วด้วยนะคะ King of Wands อยากบอกอะไรคะKnight of Wands อยากบอกอะไร Knight of Wands Queen of Wands โอ้มีแต่เรื่องงานทั้งนั้นเลยทำงานทั้งนั้นเลยนะคะนี่ไงมาแล้วไพ่ High Priestess นะคนรักของคุณก็อาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านการเยียวยาหรือเกี่ยวกับจิตวิญญาณก็ได้หรือการช่วยเหลือผู้คนหรือทำงานอะไรที่คุณอาจจะไม่รู้ จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะพลังงาน The High Priestess เนี่ยเป็นพลังงานของนักบวชหญิงระดับสูงเขาทำงานอะไรที่ต้องใช้จิตวิทยามากๆเลยอะนะแล้วเขาก็เป็นคนที่นิ่งมากๆและทำงานบริหารทางด้านนี้เก่งมากๆเลยนะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาแอบซ่อนอะไรไว้ไหมลับลวงพรางหรือเปล่าจริงๆไม่มีนะคะพลังงานของคนรักของคุณเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเดียวเลยค่ะคุณอาจจะหลงเสน่ห์คนรักคุณมากๆนะเนี่ยด้วยความที่ลึกลับน่าค้นหาเนี่ยพลังงาน Queen of Wands กับ High Priestess นี่คือคนที่มีเสน่ห์คนที่หน้าตาดีคนที่มีเซนส์มีสัมผัสแล้วก็ทำงานเก่งเป็นคนที่มีความหนักแน่นในหัวใจแล้วก็รักคุณหมดใจนะคะเป็นเพราะสถานการณ์ที่เขาเป็นลักษณะนี้ก็เลยนะที่เป็นเสน่ห์ยิ่งเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้ชาวมิถุนนะรู้สึกหวงแหนคนรักมากๆนะคะ แต่รับประกันเลยนะในคลิปนี้เนี่ยนะคะรับประกัน confirm ให้เลยนะคะแทนใจคนรักของชาวมิถุนเลย ว่าเขารักคุณหมดหัวใจคุณคนเดียวด้วยเนี่ย1ถ้วย2ถ้วยเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ทำแต่งานหาเงินเก็บเงินนะไม่มีเรื่องต้องเป็นกังวลเลยค่ะนะปล่อยวางได้เลย ให้กำลังใจกันเท่านั้นนะคะ ห้าถ้วยอยากบอกอะไรคะห้าถ้วย ความน้อยใจความเสียใจ รู้สึกเหมือนถูกปิดกั้นปิดตา ปิดมือเอาไว้ทำอะไรไม่ได้ ทักไปคนรักก็บ่น มองก็ไม่เห็นเลยว่าทำอะไรอยู่ คนรักเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วบางครั้งบางทีเขาพักผ่อนเขาก็อาจจะไม่ได้ทัก เพราะเขาอยากจะพักผ่อนอะไรอย่างนั้น ก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลยเป็นไปได้ คุณน้อยใจเขา โอ้พลังงานคุณเป็น The Emperor Emperor ยังต้องน้อยใจใครอีกอะ <laughs> นะคะอ้าว Six of ครับเนี่ยแหละคนรักในอดีตชาติวนกลับมา คุณรู้สึกว่าทำไมพลังงานของคุณเนี่ย พลังงานที่ยิ่งใหญ่ระดับนี้เนี่ย จึงต้องมาเป็นกังวลสับสนใจนะคะ กับคนรักคนคนนี้ทำไมต้องเธอประมาณนั้นน่ะนะ ก็นี่แหละคู่ของคุณนะคะ The Emperor กับ Empress ที่หงายออกมาทีแรกน่ะ นี่แหละค่ะ คนที่ทำให้ The Emperor กังวลใจสับสนใจได้นะ คุณเข้าใจเขาอยู่นะ แต่ว่าในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกหวงแหนผสมกับการโหยหานะ รักมากก็เช่นนี้นะคะ ฉะนั้น balance นิดหนึ่ง คนรักเขาก็มีแค่คุณนะเนี่ยนะคะ เอาละเรามาดูกันไพ่6ถ้วยนี่คือไพ่ของการให้กำลังใจก็ได้นะ ให้กำลังใจแล้วก็เป็นแรงใจที่ดีให้กันเนาะ ไพ่ The Emperor นะ ไพ่ของชาวเมษนะคะ ลัคนาราศีเมษนะ Chariot อยากบอกอะไรคะ The Fool เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางนะคะ ตอนนี้เหน็ดเหนื่อย เบื่อหน่ายกับสิ่งที่อยู่นะ ที่ที่อยู่เนี่ยโอ้รู้สึกอยากเดินทางแล้วนะคะ ตัวเขาไม่มีเรื่องอะไรเลยนะคะ ขยายออกมามีแต่เรื่องการงานทั้งนั้น แล้วก็การทะเลาะกับคุณนะ แล้วก็ The Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภค่ะ เขาเป็นคนฉลาด นี่ พลังงาน The High Priestess และ The Hierophant The Emperor และ The Empress Twin Flame แน่นอนแล้วนะ แต่เป็น Twin Flame แบบที่พลังงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย จริงๆทางเพศสภาพนะคะ กายภาพภายนอกเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น feminine หรือ masculine เป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะ บางคนมีจิตวิญญาณที่เป็น feminine มากกว่า แต่ว่าอยู่ในบุรุษเพศนะคะ แต่พลังงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความเป็น feminine มากเลยมากๆเลยอะนะคะนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่ High Priestess ดูสิทำไมมาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคและปัญหา นี่คือความแปรปรวนเรื่องอารมณ์นะคะเนี่ยน้ำขึ้นน้ำลงนะ3นาที4อารมณ์เช่นนั้นนะคะ ดังนั้นแล้วคุณจะต้องดูนะพลังงานคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็น The Hierophant เลยนะคะ คนที่มีสติปัญญามาก มีเชาวน์ปัญญาฉลาดเฉลียว คนทำงานเก่ง คนที่เรียนหนังสือเก่ง คนที่มองเห็นอะไรได้อย่างทะลุปรุโปร่ง เป็นคนที่รักความสงบ พลังงานคนรักดีๆเลย ชาวมิถุน คนรักของคุณดีมากนะอ่ะ8ไม้เท้าอยากบอกอะไร8ไม้เท้า การสื่อสาร คนรักของคุณเขาก็วางแผน เตรียมตัวสร้างอนาคตกับคุณนะ ชาวมิถุน9ดาบ ดูสิ เดี๋ยวนะคะ พลังงานฝ่ายเดียวเลยนะ ที่เป็นอีหยังเนี่ย <laughs> นะคะ เป็นเพิง เป็นอะไร ชาวมิถุน คนรักของคุณเนี่ยเขาจริงจังนะคะ คุณเลิกเครียด เลิกนอนไม่หลับ คิดมากในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น overthinking หยุดนะคะ หยุด ดึงพลังงานกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะนะ take your power back แล้วคุณดูนะ เขารอคอยการเดินทางมาหาคุณ เขาติดต่อสื่อสารกับคุณทุกวัน เขาเตรียมตัวสร้างอนาคตที่ดี แล้วดูไพ่ Nine of Swords มาทำไม มาคั่นกลางเพราะอะไรคะ ความแปรปรวนเรื่องอารมณ์น้อยอกน้อยใจเสียใจคิดมากนอนไม่หลับหาเรื่องทะเลาะกับคนรัก คิดว่าเขาไม่รักหึงหวง แล้วไหนล่ะไหน ไหน การเก็บซ่อนการซ่อนเร้นซ่อนอะไร ซ่อนเรื่องการทำงานหนัก แล้วเขาก็พยายามทำในสิ่งที่เป็นหนทางของเขาอยู่ ชาวมิถุนโอเคไหมเนี่ยคุณโอเคไหมคะ ใต้สำรับสามถ้วย celebrate การเฉลิมฉลองนะคะ เอาล่ะ อ่านไปให้ชาวมิถุนนะในคลิปนี้นะคะ รู้สึกจะใช้พลังงานไปเยอะเหมือนกันนะ ก็ขอให้ชาวมิถุน คุณอาจจะไปหางานอดิเรกอะไรทำให้ผ่อนคลายนะคะ โอเคค่ะ แล้วไว้เรามาอัปเดตกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สนใจต้องการดูดวงส่วนตัวก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยเนาะ วันนี้ก็จบคำทำนายแล้วค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้คนรักของชาวมิถุนนะ โอเคค่ะ วันนี้จบคำทำนายแล้ว สวัสดีค่ะ